สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ คุณเป็นคิงถือถ้วย เขาเป็นสิบดาบ วันนี้น่าจะมีการเคลียร์ใจจบปัญหานะคะ ก็คุณคิงถือถ้วยนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นฝ่ายง้อเขานะคะ เป็นฝ่ายเสนอ offer นะคะ ความรู้สึกดีๆไปให้แฟนนะคะ ที่อาจจะงอนอยู่หรือว่ามีปัญหากับคุณ สิบดาบก็หมายถึงการจบปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่ทรมานเขามานานเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเขาที่เลือกที่จะตัดอะไรบางอย่างทิ้ง เพื่อจบปัญหาแล้วคุณก็เลยกลับมาเป็นคิงถือถ้วยก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะผิดจะถูกไม่สำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม มันจะมีการ make the effort ก็คือการเสียสละเพื่อกันและกันเพื่อความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ yes ก็แปลว่าสมหวังนะคะ ลงเอยกันได้ ถ้าใครมีคำถามว่าจะไปต่อกันได้ไหม มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ไหมนะคะ คำตอบก็คือใช่นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ